เราจะดู ปริมาณหยดน้ำนะครับ ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับถึงหยดทีนะครับ อันนี้นะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับอยู่กับผมบุญส่ง ไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม นะครับ วิธีการทำน้ำหยดนะ เพื่อเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะครับ เวลาที่เราไปต่างจังหวัดหลายๆวันนะครับ เราปลูกต้นไม้เนี่ยเรารักต้นไม้นะครับ ก็ ไม่อยากให้ต้นไม้มันเหี่ยวเฉา เพราะว่าไม่มีใครรดน้ำให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกระถางหรือว่าที่เราปลูกในสวนก็แล้วแต่เนาะก็ มาดูวิธีการ ทำกันเลยนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็ง่ายๆครับ มี ขวด นะขวดน้ำดื่มขวดเปล่านะครับ นะจะเป็น 1.5 หรือจะขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีขวดนะครับ มี มีดนะ ใช้เป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ วันนี้ใช้เป็นมีด ปอกผลไม้นะครับ ก็ วิธีทำก็ง่ายๆครับก็ นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนาะ จะให้ดูวิธีการทำ ครับก็วิธีการทำนะครับ ก็ เปิดฝาออกนะครับ เปิดฝาออกนะด้านในฝาเนี่ยมันจะมีตัวที่ เขาเรียกอะไรปิดปากขวดไม่ให้น้ำไหลน้ำออกนะครับไม่ให้น้ำมันซึมออกนะครับ มันจะมีอยู่ด้านในนะเป็นขอบพลาสติก นะครับ แต่ เราจะทำให้น้ำมันไหลเนี่ย นะอย่างสมมุติเนี่ยถ้าเราปิดฝาสนิทนะอย่างนี้ ไม่ไหลนะครับ ก็วิธีการทำก็ง่ายๆเนาะ ก็ให้เรา ใช้มีดนะครับ ใช้มีด ชัดไหมนะครับ ใช้มีดกรีดนะกรีดเป็น ให้มันเป็นช่องนะครับ ช่องแล้วก็ตัด นะ ก็ช่องเล็กช่องใหญ่นะก็แล้วแต่เนาะก็ของ ผมก็ประมาณนี้นะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเนี่ย สามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราตัดบริเวณนี้ บริเวณก้นขวดนะครับ เพื่อเวลาที่เรา เอาไว้เติมน้ำในเวลาที่ไปแขวนตามต้นไม้แล้วนะครับ จะได้เปิดนะครับ เปิดแล้วก็ สามารถเติมน้ำได้นะครับ วิธีการตัดก็ไม่ต้องตัดให้ขาดนะครับ ก็ใช้กรรไกร หรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ จิ้มลงไปเลย ตัด ตัดแล้วก็เหลือไว้หน่อยนะครับ เหลือไปนิดนึงเวลาเราจะได้เปิดง่ายนะ มันก็สามารถเปิดได้นะครับ เปิดนะแล้วก็ น้ำเทนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับมาลองทดสอบกันว่ามันไหลขนาดไหนนะครับแล้วก็ปิดฝาเข้าไปก่อนปิดฝาเข้ากลับเหมือนเดิมหลังจากที่เราปากขวดแล้วนะครับก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิม ปิดให้แน่นก่อนนะครับเพื่อจะเติมน้ำ ทีนี้เราก็มาเติมน้ำ เพื่อก่อนที่จะไปติดตั้งนะเราก็ทดสอบการไหลก่อนนะครับของน้ำ อันนี้ยังไม่ไหลนะครับ เราก็บิด นิดนึงนะครับ บิดเปิด ก็จะมีน้ำซึมๆออกมาแล้วนะครับเนี่ยซึมออกมาแล้ว บิดอีกนิดนึง ทีนี้เนี่ย เราต้องการไหลมากไหลน้อยขนาดไหนนะเริ่มไหลแล้วนะครับ เริ่มมีน้ำหยดแล้ว นะครับ ก็เมื่อวานนี้ทดลองใช้ไปขวดหนึ่งนะครับก็ ตอน5 โมง 5 โมงครึ่ง5 โมงเย็นนะครับเอาไว้จนถึงเช้าเนี่ยก็ยุบมาประมาณนี้ ก็น่าจะ 7-8 ชั่วโมงน่าจะได้อยู่ขึ้นอยู่กับเราบิด ตรงนี้นะครับ ถ้าบิดออกเยอะ มันก็จะไหลที มันก็จะหยดเยอะนะครับ นะถ้าเราไปบ้านไปต่างจังหวัดไปไหนก็แล้วแต่นะครับไปท่องเที่ยวหลายวันนะครับก็เราก็ให้หยดช้าๆนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับเนี่ย อันนี้ช้าๆ ก็ประมาณ1 วิ นะต่อ1หยดนะ บิดเข้าไปอีก อันนี้ก็จะนานหน่อยนะเนี่ยมันก็จะมีไหลมารวมตรงนี้นะครับเป็นหยดน้ำ นะครับนะเริ่มหยดนะครับ อะไรให้ต้องการให้มันหยดเยอะเราก็เปิดเยอะๆ อันนี้ก็จะค่อยๆหยดนะ ก็ง่ายๆครับไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับมีแค่ขวดเปล่านะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะไป เสียบ บนปากกระถางหรือจะไปห้อยแขวน นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่ผมทำไว้นะครับมีทั้งเสียบกับกระถางแล้วก็ แขวนไว้ บน เหนือต้นไม้นะ ต้องการให้มัน อันนี้ก็น่าจะโอเคเนาะน่าจะได้อยู่ 2-3 วัน นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ต้นไม้เราก็อยู่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเราไปหลายวันนะเราก็ ใส่ให้มันเหลื่อมๆกันนะครับอีกขวดหนึ่งใส่สัก 2-3 ชั่วโมงหนึ่งแล้วอีกขวดหนึ่งมาใส่ หลังจาก 3-4 ชั่วโมงแล้วก็เปิดนะครับเพื่อจะ ให้มัน ทำงานได้หลายวันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ทำไว้ใต้ต้น พริกไทย อันนี้จะค่อยๆหยด ตึ้งตึ้งนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ1 วินาที ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับถึงหยดทีนะครับอันนี้น่าจะอยู่ได้หลายวันนะครับ 2-3 วันน่าจะได้นะครับ อันนี้เป็นโคนต้นพริกไทยเนาะก็โอเคเดี๋ยวไปดูที่ทำไว้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนกันนะครับอันนี้ทำเป็นเชือก แขวน นะครับให้มันห้อยนะครับ แขวนไว้นะครับนะก็น้ำ เพื่อนๆดู ปริมาณหยดน้ำนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ3 วิ 3-4 วินาทีต่อหยดนะครับ ก็ขวด 1.5 ลิตรเนี่ยน่าจะได้อยู่ 2-3 วันนะครับ อันนี้เป็นต้นมะกรูดที่ปลูกในกระถางนะครับ ก็อันนี้ เสียบลงไปในกระถางเลยนะครับ เสียบลงไปในกระถางนะ จะยกให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ได้หลายวันนะครับ มันจะค่อยๆซึมออกนะมันจะค่อยๆซึมออก นะครับขึ้นอยู่กับเรา หมุนมากหมุนน้อยนะคลาย เกลียวมากหรือน้อยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ใต้ฝานะ มันจะค่อยๆหยดนะครับแล้วก็เสียบไป เราก็ มาดู เรื่อยๆนะครับก่อนเราไปต่างจังหวัดนะครับก็เติมมาให้เต็มนะ น่าจะอยู่ได้อยู่ช่วยได้ 2-3 วันนี่แหละเนาะ ก็ ติดตั้งหลายๆขวดเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็อีกขวดหนึ่งนะอันนี้ไว้โคนต้น เอาไว้ หยดใส่ต้นมะนาวแต่อันนี้ใช้เป็นผ้านะครับ แต่ผ้าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นหยดนะ แต่ผ้านี่จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่เหมาะน่าจะเอาไปไว้ เสียบกับโคนต้นน่าจะดีนะตัวนี้นะมันจะได้ซึม ก็โอเคครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆก็ ไปชม นะไป ชม ตัวที่ผมแขวนไว้บนต้นไม้แล้วก็เสียบในกระถางแล้วนะครับก็ เนาะก็ น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำหรือว่า ไปต่างจังหวัดกลับบ้านต่างจังหวัดหรือไปท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะแต่ ห่วงต้นไม้นะครับก็ไม่ต้องกังวลละต่อไปนี้นะครับก็ลองทำดูนะครับเพื่อนๆนะก็ทบทวนอีกทีนึงนะ ช่องใหญ่ช่องเล็กก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับเนี่ย ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับจะทำสองช่องก็ได้นะครับแต่ถ้าช่องเดียวมันน่าจะ work กว่าเพราะว่ามันจะได้ไหลทางเดียวมันจะได้ไม่เปลืองน้ำนะครับ นะถ้าสองข้างเนี่ยเกรงว่ามันจะไหลเยอะไปเนาะ นะก็ปิดฝาแล้วก็ จูนนะจูนได้นะครับ บิดออกก็เป็นการจูนไปน้ำมากน้ำน้อยนะก็แล้วแต่เรานะครับโอเคครับก็คลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ